ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับวันนี้เรามาพบกันนะฮะที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วนะครับ อีกแล้วครับท่านท่านกินน้ำได้นะมันอีกแล้วครับท่านนะครับตอนนี้เรามาพบเจอกันที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับเรามาดูอันนี้จะไปเป็นสาวเมืองอุบลครับพี่น้องบ่าวบ้านบ่าวนุ่มโจ้ครับอันนี้ไปอุบลบ้านผมนะครับเด้อขั้นนี้ไปอุบลบ้านผมครับ ครับสามสองดีแค่นี้ครับไปอุบลบ้านผมครับ นะครับอันนี้ไปอุบลบ้านผมได้ครับนี่ครับไปส่งมืออื่นครับ
เอาต่อ
แม่นครับไปบ้านผมนี่ครับบ้านผมนี่ครับไปแถวบ้านคำใหญ่ครับพ่อหรอปะอ๋อพ่อเหรอเนาะ
พอแล้ว
นะครับตอนนี้นะครับก็จะเดินทางไปยังบ้านขามใหญ่นะฮะเขตอำเภอเมียง นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณแม่มากๆเลยนะครับคุณแม่อำไพนะครับที่ไว้ใจนะครับส่งลูกชายนะครับมาดูรถมากผู้เดียวแต่เรียกผู้บ่าวมือนั้นนะครับมาลองเสร็จสับเรียบร้อยบอกว่ามาแคทไอ้ แคทมันจกแห้ง จะไปขุดขี้หินแห่บ้านผมเอิ้นขี้หินแห่ครับ จะไปล่อขี้หินแห่ใส่รถดำ เรามาเบิงมาเบิงมาเบิงครับมาเบิงครับรถไทยบนครับรถไทยบนครับ รถรถไทยบนครับ อันนี้นะครับก็คือเราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถของไทยอุบลหรือว่าไทยจังหวัดไหนๆนะครับที่ทำการซื้อขายจากเราครับมาตรฐานเดียวกันเด้อครับบ่มีลำเอียงครับบ่มีลำเอียงบ่มีลำเอียงเลยครับบ่มีลำเอียงดีบ่มีลำเอียงเองครับบ่มีเอียงเป็นพิเศษครับ
ยังแต่ประกาศแล้ว
ครับบ่มีลำเอียงนะครับเลยแล้วก็คือเราก็มีนะครับฐานวางรองเท้าให้ ตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งสองดวงนะครับอันนี้ก็คือทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นสเปคเดิมนะครับสีสัน อันนี้ทำเป็นลาย ดี ทู ใบแท็ก อ่าเป็นเจ็ดสิบเซนนะครับตัวนี้ใบแท็กมาเดิมๆเป็นเจ็ดสิบเซนนะครับอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะนะครับตัวนี้เป็นรถปีสองพันสิบเอ็ด ครับตัวนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ไมล์ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่อ่า สามพันแปดร้อย สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับไมล์ที่เขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับแต่ไมล์เดิมน้องเขาอยู่ที่ สี่พัน สี่พันแปดร้อยยี่สิบ นะครับก็จะมาบวกกันนะครับอันนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ แปดพัน นิดๆนะครับก็ทุกอย่างทำให้ครับไอ ตัวล็อกนะครับตัวล็อกเก๋งก็ทำให้นะครับล็อกแผงเราก็ทำให้นะครับเพราะว่าเขตทางนั้นก็จะลูกค้าจะไปใช้งานในในป่าในดงในนานะครับก็จะมี ตัวล็อกให้ครับมาดูมาดูมาดูระบบภายใน นะครับระบบภายในเดี๋ยวนี้นะครับอันนี้ก็คือต้อง ยังอ่ะต้องต้องเอื้อนเอานะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้หัวใจใจของไอ้ตากล้องของผมนี้อยู่บ้านแล้วนะครับ นะครับกรอง ระบบกรองนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับระบบกรองโซล่าก็เปลี่ยนให้ใหม่ไอ้กรองอากาศเปลี่ยนใหม่กรองโซล่าเปลี่ยนใหม่และกรองโซล่าจะมี กรองแก้วครับดักน้ำส่วนแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่นี้เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่ให้เลยนะครับเป็นแบตแห้งนะครับทุกอย่างตรวจเช็คใหม่โอ้กรอง ซี พี ยู งามแห้ง นี่กล่อง ซี พี ยู นะครับและกล่องเครื่องอยู่นี่นะครับแคทนี่เป็นรุ่นที่ว่าคงทนแล้วก็ไม่กลัวเรื่องระบบไฟฟ้านะครับ ทนนะครับ ส่วนแผง ระบายความร้อนนะครับอันนี้เราไม่ได้เจาะนะครับก็เจาะมาให้นะครับเราไม่ได้เจาะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับทำเป็นลายใหม่สาม หนึ่ง สอง ดี สอง ครับส่วนบั้นท้ายทำใหม่หมดนะครับอย่างที่บอกไป ดอกไปครับน้องเขาไม่มี ก็มองหลังนะครับแต่สติกเกอร์นี้เราก็จัดให้และส่วนสติกเกอร์ตัวนี้นะครับอันนี้สติกเกอร์ผมหมดนะครับก็เลยไม่ได้ติดให้คุณลูกค้านะครับก็ต้องกราบประทานอภัยด้วยครับแต่แต่ส่วนอื่นนี้ยังมีครบอยู่นะครับก็คือสติกเกอร์นี้เราไม่ได้ติดไปนะครับก็คิดค่า ว่างเปล่ากับลูกค้าเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับถ้าเราติดตรงนี้เราจะทำเป็นส่วนลด ห้าพัน ในเรื่องของการโฆษณานะครับพอเราไม่ได้ติดโฆษณาเราก็จะเก็บคุณลูกค้าเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับผม อันนี้คุณลูกค้าจะไปติด ชื่อของบริษัทของเขานะครับชื่อทีมงานนะครับอันนี้ก็คือเราไม่ได้ติดให้ลูกค้าจะไปติดสติกเกอร์ของเขาเอง มาดูฝั่งทางด้านปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มไฮดรอลิกครับ ไอ้ที่มีรูนี่คือเราเจาะเองนะครับแต่โอ้ยผมไม่ได้เจาะเองครับใส่สร้างเจาะนะครับอันนี้ก็คือเราทำเจาะเพื่อระบายความร้อนนะครับแล้วก็ ปั๊ม นี่ปั๊มสวยนะครับนี่ ไม่มีรอยแกะนะครับ กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ครับกรองไพลอตสองลูกเปลี่ยนให้ใหม่นะครับส่วนถังน้ำมันโซล่าล้างใหม่น้ำมันไฮดรอลิกล้างใหม่นะครับ แล้วก็ ส่วนของ control นะครับ control นี่คือเราไม่ได้พ่นเด้อนะครับนี่ control เราไม่ได้พ่นก็ control จะเป็น แบบเดิมๆนะครับอันนี้จะให้คุณพ่อพ่อดูเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้มานะครับก็จะรีวิวกันแบบละเอียดให้ดูเลยนะครับนี่ นะครับนี่ก็คือปั๊ม control นะครับนี่ มอเตอร์สวิงนะครับเดิมๆส่วนด้านบนนะครับเราก็ทำการเจาะแผงให้ท่านนะครับนี่เจาะระบายความร้อนนะครับอันนี้เขามีมานะครับท่านบนเราก็เจาะแถบล่างนะครับนี่ก็คือเจาะให้ เครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เออ นี่ อันนี้เป็นเครื่องยนต์แคทนะครับนี่ อย่างบอกไปนะครับตัวนี้เป็นปี สองพัน สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องฝาดำนะครับแต่ทุกอย่างเหมือนกันนะครับแตกต่างแค่สีอย่างเดียวนะครับกรองโซล่านะครับข้างบนนี้จะมีอยู่สองลูกนะครับเป็นกรองละเอียดนะครับนี่สองลูกนะครับก็ เวลาเปลี่ยน service ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็ ระบบหม้อน้ำผมล้างให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับหม้อน้ำ ครับถอดล้างทำความสะอาดให้เสร็จสับเรียบร้อยอึ๊บ ขออนุญาตปิดแผงนะครับนี่ภายใน ทุกอย่างทำให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะในเรื่องความร้อนนะครับผมเคลียร์ให้ท่านใหม่หมดนะครับ อ่ะดูเสร็จเรียบร้อยก็ปิดมีไฟเลนให้นะครับมีไฟเลน แล้วก็เสาอากาศครับมีให้ กระจกมองข้างนะครับมีให้นะครับ นี่ส่วนระบบซีลกระบอกนะครับผมเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างนะครับตัวนี้ไม่มีระบบลายหัวเจาะมานะครับไม่มี นะครับวันนี้เราอยู่กันสองคนนะครับกับตากล้อง อ้าวช่วงล่างไปแท็กเจ็ดสิบเซนเนาะแถมให้ครับ เสริมเฟรมให้คุณลูกค้านะครับตัวนี้ช่วงล่างสวยเลยนะครับผมนี่ การสึกล้อน้อยมากนะครับเฟรม นะครับนี่ดี ดีเยี่ยมประเสริฐศรีนะครับสวีวันนะครับส่วนระบบ ไอ้ตัวนี้ บูทนะครับบูทนี่ผมกลับให้ใหม่นะครับเพราะว่า โซ่เขากึ่งที่จะยืดแหลไม่ยืดแหลนะครับถ้าภาษาบ้านผมถ้าภาษาไทยก็โซ่มันใกล้จะยืดแล้วนะครับก็อยู่ในกึ่งกลางครับเราก็ทำการกลับบูทให้แล้วก็เสริมชิมนะครับแล้วก็ใส่ นะครับจระบีด้านในนะครับทุกครั้งที่เราทำการกลับบูทเราจะทำการใส่จระบีข้างในนะครับเพื่อจะยืดอายุการใช้งานกันแบบคงทนนะครับส่วนหน้าอาร์ม นะครับเช่นเคยนะครับก็เสริมให้นะครับเสริมให้ชุดบูทสลักพวกนี้คือผมก็ทำการตรวจเช็คให้ใหม่ครับก็จะมีเปลี่ยนบูทนะครับบางตัวไหนที่ว่าสลักเดิมยังสวยอยู่ก็จะใช้สลักเดิมส่วนมุ้งกีนะครับเสริมด้านข้างให้นี่อันนี้คือลายเสริมใหม่อันนี้คือลายเดิมนะครับด้านหลังนะครับยังเดิมๆอยู่นะครับเพราะว่าน้องเขาไม่ถลอกนะครับสีสวย ห้าแก้วนะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนฟันให้เป็นฟันใหม่ให้นะครับส่วนระบบต่างๆ นะครับกระจกมองข้างซ้ายขวามีให้นะครับไฟส่องสว่างที่บูมที่หัวเก๋งมีนะครับระบบภายในนะครับระบบภายในก็เช่นเคยครับนี่ล้างทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อย นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับ ภายในว่า ทำมาสวยบอกนะครับนี่ ล้างสลงสะอาดให้นะครับนี่ทุกอย่าง บอกก็หุ้มหนังให้ใหม่ครับ บอกหุ้มหลังให้นะครับนี่ ครับ โอ้อันนี้อันนี้มันเป็นตัวหุ้มของเขามาแล้วนะครับนี่ ดูนะครับขัดสะอาดเงาแวบเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดเกิบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเปื้อน อ่ะเรามาดูระบบภายใน ระบบภายใน โอ้เปิดแอร์ด้วยปิดแอร์ก่อน นี่ อย่างที่บอกไปนะครับไมค์ของไมค์เดิมมา สี่พันแปดร้อย นะครับแล้วก็ตัวนี้ สามพัน สามพัน สามพันแปด นะครับแล้วก็ตัวเดิมนะครับนี่ ตัวเดิม สี่พันแปดร้อย ยี่สิบ นะครับเห็นบอกพี่น้อง นี่นะครับ ก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าญี่ปุ่นเขาเปลี่ยนไมค์มาเขาจะมีลายลักษณ์อักษรนะครับบางท่านบอกว่าอ้าวทำไมไม่ตรงครับพี่ช่างก็คือเราถึงไม่ลอกตัวที่เขาเขียนกำกับมาครับสตาร์ทเครื่องครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่โหมด Eco นะฮะก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู นะครับการตั้งค่า มันก็จะมีครับตั้งค่าแสดงผลโหมดประหยัด ตั้งค่าวิดีโออะไรประมาณนี้ครับไม่เช้าออกใหม่ครับ การบำรุงรักษานะครับโอเคก็จะมีครับนี่นะสายหล่อเย็นน้ำมันไฮดรอลิกอะไรพวกนี้ครับ นี่ มันก็จะนับไปเลยนะครับนี่ อันนี้เราเพิ่งจะทำการตรวจเช็คแล้วก็เซตใหม่นะครับกับ นะครับแล้วก็ต่อมา สมรรถนะนะครับ ก็คือว่ามันจะมีรอบเครื่องเท่าไหร่แบตเตอรี่ความเร็ว ความเย็นของอะไรต่างๆพวกนี้ครับนี่ก็จะมีบอกครับอุณหภูมิต่างๆ pressure นะครับก็จะมีบอกนะฮะ แรงดัน แรงดันเปลี่ยนกำลังนะครับ ก็หลายๆอย่างครับว่างๆก็เข้าไปดูนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ ครับนะครับแล้วก็ต่อไป ครับงานบริการนี้จะเป็นของช่างครับนี่มันจะให้เข้ารหัสนะครับนี่ ครับ ไม่มีอะไรครับ ส่วนแอร์ครับเปิดแอร์ก่อน แอร์ก็ยี่สิบห้าครับกด ครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟเลนนะครับอันนี้ก็เป็นโหมดต่างๆอันนี้ก็จะเป็นไฟ อันนี้ก็เต่ากระต่ายสำหรับตัวเดินนะครับแล้วก็ auto นะครับ มีที่ จุดบุหรี่ให้นะครับหรือว่าใช้สำหรับการชาร์จแบตนะครับก็มีให้ นะครับด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมี ที่สำหรับนั่งหรือว่าวางของก็ได้ครับบางท่านก็จะเอามานั่งบางท่านก็วางของนะครับส่วนฟิวส์นะครับอยู่นี่เด้อ ฟิวส์อยู่นี่นะครับทุกอย่างฟิล์มก็ติดตั้งใหม่ครับส่วนของเหลวอย่างที่บอกไปนะครับของเหลวนี่ก็คือผมเปลี่ยนถ่ายให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น auto มือนะครับนี่ นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ auto มือทำ auto มือทำงานแบบไหน นะครับ นี่ไหมกด เห็นไหมก็จะเบาลงไปกดที่ ก็จะเร่งกดอีกที่ เบา นะครับ นี่เขาเรียกว่า auto มือนะครับฝั่งทางนี้ ปุ่มแตรครับ อ่ะนะครับ มานะครับ เราก็ จะมาเจ้ากันตามมือ เจ้าเจ้ามาท่าน นะครับ เดี๋ยวหาที่เอา เดี๋ยวอ๋ออยู่ฝั่งนี้ ผมละหาอยู่พี่น้อง หาที่เอ็มบอกนะครับโอ้หนาว เดี๋ยวนะครับขออนุญาตเบาสิแอร์ก่อน อันนี้ปิดประตูได้ป่ะเนาะ ครับ <coughs> น่าจะโดนรองเท้าเนาะ ท่าทางนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นคานเตี้ย ถือ ใช่ไหมโดนรองเท้าครับ ถ้าใส่รองเท้าเข้าไปนี่ขับไม่โคมาได้เลย เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะเหี่ย อึ๊บ อ่ะ ครับเราอยู่ในเก๋งเดี๋ยวผมจะรีกระจก นะครับอ่ะรอระบบออโต้ครับเดี๋ยวนี้เร่งที่สิบนะครับทุกอย่างเต็มร้อยหมด รอระบบออโต้ครับยกครับ อ้าวดู control ขึ้นยกครับ อาร์มครับ เมื่อกี้ครับ สวิงครับ อ่ะลุยกันเลยครับ อันนี้ระบบ pressure นี้เราตั้งใหม่นะครับ โอ้เบรกเสียง การอยู่นี่กระชากมากครับ ตัวนี้พื้นไม่ค่อยไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่นะครับ พื้นไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ ครับทุกทีเราจะ ลองกันที่หน้าออฟฟิศครับแต่วันนี้มาตรงนี้นะครับ อันนี้เร็วนะครับผมเราชอบเลยครับเนี่ยตระกูลของ Caterpillar เนี่ย ขุดดินเนี่ย ดูสิครับระบบการทำงานของมัน ดูครับเร็วอุ้ยบ้าบี้บ้าเร็วเนี่ย ถ้าไปพูดถึงว่า เราไปปรับที่นะครับเนี่ย ดูครับเนี่ย โอ้นิ่ม เดี๋ยวเรามาโชว์ตัวสักหน่อย นี่ โอ้ใช้ได้ครับ โอ้นิ่ม ครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการซื้อขายกับทาง คุณแม่นะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการตรวจเช็คให้นะครับ แล้วก็ ลูกค้าเร่งที่จะเป็นโรงงานประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับ เพราะว่ารับงานไปแล้วนะเป็นงานตักดินขึ้นดำนะฮะเราก็ เร่งให้แบบหูรับตามใหม่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเรามาลองระบบตัวเดินนะครับ เต่าครับ กระต่ายครับโอ้เสียง เสียงโซ่นี่นิ่มเลยครับนี่เต่าครับ กระต่ายครับนี่ นิ่มเลย นี่ ระบบทุกอย่างนะครับทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยไฟส่องสว่างจะไปทำงานกลางคืนกลางคืนได้หมด อ่า เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เฮ้ยจอดมาเดี๋ยวพี่น้อง ขออนุญาตดับเครื่องครับ หรือ แบบนิ่ม โอ้ ปั่น คนมีมารยาทได้เลยครับถอดเกิบครับรถพี่น้อง ครับก็สำหรับเจ้า สามหนึ่งสอง ดี นะฮะคันนี้ที่จะเดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสมบูรณ์แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้เราทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบสีสันนี่ก็ทำให้ใหม่ระบบช่วงล่างตรวจเช็คให้ท่านใหม่ครับระบบซีลกระบอกถ้ากระบอกไหนไม่ดีทำการเปลี่ยนให้ใหม่ระบบของเหลวครับเปลี่ยนถ่ายใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินน้ำมันสวิงนะครับน้ำมันโซล่าอันนี้เราทำการเปลี่ยนถ่ายท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเหลือน้ำมันไฮดรอลิกยี่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้มาแบบสวยมากนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ เอ็ก ซี ทุกๆท่านนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมงานบริการหลังการขายเนาะนะครับพร้อมการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพแบบนี้ สินค้าของเรานะครับ ได้หาผู้ไหนเนาะ โอ้ได้หาผู้เบารับสินค้าของเรานะครับรับประกันสินค้าหนึ่งเดือนเต็มนะครับรับประกันเครื่องโหลดร้อนไม่มีแรงตัวเดินปั๊มสวิงทุกอย่างครับยกเว้นสายไฮดรอลิกแต่เพียงอย่างเดียวครับที่เราไม่ได้รับประกันนะครับสุดท้ายนี้กับผมพร้อมกับตากล้องแสนสวยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับอุบลบ้านผมครับอุบลบ้านผมอุบลบ้านผมครับ